อุ้ยฟอง
นี่เอามาวาง มันคือสวนไดโนเสาร์น้ำ
สวนเป็นน้ำเป็นอะไร
เอาเป็นสวนแต่งสวน
สามเกอร์แฟมิลี่
นี่เรา มาแกะของ
มันมีเยลลี่
ไดโนเสาร์
ด้วยไม่ใช่เหรอ
เอากรรไกรมา
ตาอยู่ไหน
แกะก่อนนะ
เปิด นี่ถูก เอากรรไกรมาเปิดแล้ว
ไหน
แม่อันนี้เรามีอีกใช่ไหม
แล้วก็มี มาเดี๋ยวขอรีวิว่ไข่ไดโนเสาร์อันใหญ่ก่อน
นี
นี่ มันมีที่แกะอุ้ย
มันมีที่แกะไหม
อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวลองดู
มันมีที่แกะแน่ๆเลย ดูสิ
ก้อน
โอ้ไหนดู มันแกะยังไงไหนขอดูหน่อย
โอ้โห
กินได้
หนักปากวะ ไม่คิว หนักปาก
ดีบ้าง
เอาวะ
นี่ทุกคนเราแกะแล้ว
ว้าว
ทุกคนดู
ลองเอามาดู
ว่าแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้
ทุกคนดูนี่นะ
เอากรรไกรตัดดิ มา
ทุกคนดูนี่
ไหนน้องดูสิ ขอดูหน่อย มันมีตัวอะไรบ้าง โอ้โหทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ ดูดิ
เออ แก
เอาใส่นี่ เอาใส่นี่ เอาใส่นี่
อย่าใบอันนี้
ทุกคนอุ้ย
อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ
ว้า วแม่แม่
นี่อะไรอ่ะ
มีไข่
คิวนั่งลง คิวนั่งลง
มีไข่
นี่แม่น้ำ
อันนี้เป็นสวนเป็นน้ำเป็นอะไร
เอาเป็นสวนแต่งสวน
นี่
แต่งสวน
แม่ลองเทเลยเทเล่นเลย
เอาไดโนเสาร์ใส่ในนี้นี่ไดโนเสาร์ใส่ในนี้
ดูนี่นะ
โอ้ย นี่ไดโนเสาร์ยืนได้
เอ็ด
อุ้ยฟอง
แปด
นี่เอามาวาง มันคือสวนไดโนเสาร์ ใช่ พี่ดาวางเร็ว
ป่าไง
นี่ไข่จมน้ำเลย
อันนี้อะไรอะต้นไม้
จมน้ำ
มันมีสองต้น
วาง
ตรงนี้แม่
วางไม่ได้ต้นไม้ล้ม ต้นไม้ล้มอ่ะ
อันนี้ทำได้ ตั้งได้
อันนี้ต้นไม้
นี่ไง โอ้โห ไอตัวนี้ตัวบินได้มันชื่ออะไรนะ
มันวิ่งเร็วเหรอแม่
เนี่ย
มันต้องอยู่บนฟ้าไม่ใช่เหรอแม่ แม่ดู
ใช่ใช่
อันนี้อะไรนี่สะพาน
กินกัน
นี่สะพานสะพาน
กินกันเองแล้วดู
สะพาน อันนี้สะพาน
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่อะไร นี่หินเหรอ ก้อนหิน
มากินกันนะแม่
เนาะ อันนี้อะไรอ่ะ สะพานเหรอ
สะพาน อะไรอ่ะ
แม่เรากินกันอ่ะ
ต่อมัวแล้ว
อีตัวไหนตัวไหนยิ้มเนี่ยตัวงู
โอ้ ว้าว
ปี๊ปี๊ อยากได้
นี่เหรอ โอ้โห อันนี้ตัวยาวตัวกินอะไร กินใบไม้นี่นี่ซีเล็ก
ตัวกินพืชตัวเนี้ย อันนี้กินเนื้ออันนี้กินพืช
อุ้ยตัวอะไรอ่ะมีจระเข้เลย
อันเนี้ยตัวใหญ่กว่าใครเขาอีก
อืม
ใช่
มาทำกันอ่ะมาเป็นที่น้องคน
อุ้ยมีฟองอะไรมาอะไร
อ่ะชิวเล่น
นั่นคือ
กินเลย
อายุเท้าคอยอ่ะมากิน เจ้านี้
ไดโนเสาร์คอยาวมันไม่กินเนื้อไม่ใช่หรอมันกินแต่ผักไม่ใช่หรอครับ
นี่ไงต้นไม้มันอ่ะ
กิน
อืม อืม
อันนี้กินเนื้ออันนี้กินเนื้อกินเนื้ออันไหน
อืม
กินหลังเลยเหรอ โอ้โหคว่ำเลย
พังหมดเลยนี่ตัวนี้ห่วงไข่มาก
แม่
อยู่ข้างหลัง
หัวไข่
แล้วตัวนี้ก็เอา หายไปแล้ว
ไข่
ไข่หายเอามาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวพี่จะ
ไข่ไดโนเสาร์ของตัวไหน
ขโมยขโมย โดนกัด นี่แม่มัน
อันนี้แม่ไอคิวนะอันนี้คิว
จะฟักเมื่อไหร่เนี่ยจะฟักเมื่อไหร่เนี่ยแข็งมากเลย
ออกมา แม่อันนี้คอยคิวมาแล้ว
อืม
ไหนคิว
พอมาตังไหนเนี่ย
ไอคิวอยากเป็นตัวไหน
ว้า
เนี่ยวางต้นไม้
อ่ะ ไดโนเสาร์เปลี่ยนไดโนเสาร์ไปแล้วเนี่ยฟองเหรอ
แม่ นี่ดูนี่นะ เอาต้นไม้ล้มอ่ะต้นไม้ล้ม
มันเบา
โอ้ย
<laughs>
คนมันทำร้ายไดโนเสาร์หมดแล้วเนี่ย นี่อะไรอ่ะพี่ละเออสะพาน
สะพาน
เอาเปล่าด้วย
ที่มันต่อกันได้
สะพานพระราม8
เฮ้ยเอาไป
นี่มันต่อกันยังไง
มันคล้องกัน
อะไรใหม่คืออะไรอ่ะ คิวซื้ออะไรมาให้พี่ต่อเนี่ย